โทนาย หักซ้ายขึ้นไปเลย ตรงไป ตรงไปตรงไปประมาณนั้นขึ้นได้ไหม โอ้โห เยียบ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  อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ถึงไม่ถึง
โอเคหยุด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 
พวกนี้ไปด้านหน้าไปใช้ด้านหน้า
ถอยถอยถอยลงถอยลง <laughs> ชันเกินไป อ้าวทำไมรถ
ยิงตรงยิงตรงจากบุ๊กนิก2ข้างหน้ามันจะเรียบกว่าลองใช้ข้างหน้าดูเนอะ
ดู
เข้าใจแล้วจ้ะ
โอเคโอเคเลิกกัน
สปุกนิกวันตอนนี้เราอยู่ใกล้จุดหนึ่งแล้วท่านอยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังขับขึ้นไปหาตอนเพิ่งผ่านเนินวิกฤตเมื่อกี้มา
โอเคทราบ
รับทราบรับทราบครับ
ขวามือเรา เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวเว้ย จอดหยุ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 ด ไม่ได้ดูด้านซ้ายมีคนอยู่เดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเต็มเลย
ด้านหลัง
พาด้าวันเมื่อถึงจุด พาด้ากอล์ฟ01แล้วแจ้งผม
ทราบ
เขาให้สัญญาณมือแล้วนะ
อะไรเขาบอกมือมาที่อยู่ด้านหน้า
ผมซูมกล้องไม่ได้ก็เลยไม่เห็น
นี่จากออนิตอย่าเพิ่งเข้าเมืองอย่าเพิ่งเข้าเมืองจะมีมอเตอร์
มีข้าศึกอยู่หลังบังเกอร์ทางขวา
พาด้าวันรับทราบ
โอเคโทนายขยับรถไป gunner hold fire ฮัลโหลฮัลโหล channel ตรงมีดอพี่ขยับรถตามเขาไปเรื่อยๆแล้วนะ
ไปโนโฮหาที่กำบัง
ไม่ได้ยิน
วิ่งออกจากบังเกอร์แล้ววิ่งออกจากบังเกอร์หลังกำแพงไม้
พี่เจเขาใหม่
พี่กำลังขับตามเขาไปนะยังตามอยู่ปะ
ตามอยู่ทางขวาพี่อะมองมา
โอเคโอเค
ใช่ครับปาด้าทูปาด้าวันปาด้าทูกำลัง open fire ครับเจอแจ็คพอตครับเป็นบังเกอร์ครับ
ให้ผมขยับไหมตรงนี้
จากสปุกนิกหนึ่งถึงบาด้าหนึ่งใน channel คุณไม่ไหมเอ่ย เชิญแกตายคนเดียวเถอะ เลยแนวต้นไม้ข้างหน้าแล้วจอด
แนวต้นไม้ข้างหน้าต้นนี้อ่ะ
เออ
ที่จากบิ๊กแบง
ไปอีกไปอีกอีกไอสัตว์ต้นไม้บังจอ พอ
ขอให้ท่านขึ้นไปใช้แผนเดิมขึ้นไปจุดสปุกนิก01สปุกนิก2พร้อมด้วย พาด้าทูขอให้ท่าน เดินเท้า ไปจุดเริ่มไปเคลียร์ไปตามถนนไปเรื่อยๆจนถึงจุด RP2
เงียบเงียบแล้วเงียบแล้ว
ด่วนพาด้าวันขอให้ตามทางหน่วย บุกนิกวันไปเลยขึ้นจุดพาด้าวันไปเลย
ใช่แต่ว่าเราจะ เลาะเขาข้างหน้าไป
ข้างหน้า enemy
ต้องเคลื่อนที่แล้วต้องเคลื่อนที่แล้วเพราะว่าเราโดนยิง
gunner ข้าศึกข้างหน้า
enemy เนินเขา
เห็นไหม
นั่นแหละอยู่ตรงต้นไม้
ทีมเป็นไงบ้างเนี่ย
ตรงต้นไม้
ต้องเคลื่อนที่แล้ว
ตรงต้นไม้
ต้นไม้ยิง
ต้นไม้ต้นไม้ กดไปยิงกดไป
นี่จากบิ๊กแบร์เรียก
RPG RPG RPG
ถอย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 
พาด้า01พาด้า01นี่บิ๊กแบร์นี่จะตอบด้วย
ถอยถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อยอย่าหยุด
เหยียบคนหนึ่งคนนึงอ่ะ
ไม่รู้ถอยไปแล้ว
ผมก็บอกแล้วนะอย่าอยู่ใกล้รถ
ปล่อย smoke ปล่อย smoke gunner ปล่อยได้ไหมล้อเสียหาย
ล้อเสียหายแต่แถบเคลื่อนปกติหน้าล้อไม่เป็นไรนะ
โอเคถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อย
RPG
ถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อย
ถอยอยู่
จากสปุกนิดหนึ่งข้าศึก ambush เราทางเนิน SPU 01หน่วยพาด้า1ได้รับความเสียหายอย่างหนักไม่รู้เป็นไงแล้วตอนนี้รถถูกยิงด้วย โอเค มีช่วยข้าศึกบ้างไหม
เหมือนกระสุนเลเซอร์ผ่านหน้าไปจากทางซ้าย
ซุ่มหลบหลีก
ครับ
ช้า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  gunner จะเล็งได้
มาซุ่มหลีกทำไง
โอ้ gunner เมาแล้วครับเนี่ย
โอเคหยุดหยุดหยุด gunner ข้าศึกตรงต้นไม้ เห็นไหมแนวรั้วเดิมเลยยังอยู่ยิงกดไปเรื่อยๆ โทนายเห็นเพื่อนไหม
ไม่อะ
หายไปไหนแล้ววะ ว่าเราถอยตรงมาเป๊ะๆใช่ไหมล่ะ
ไม่เชิงเป๊ะเท่าไหร่
โอเค gunner ทางขวาของต้นไม้เดิมมีข้าศึกอยู่ hold fire hold fire hold fire อยู่เฉยนะ
มีใครอยู่ไหมครับมีใครอยู่ไหม
อยู่
บาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บสาหัส
โอเคเจอ friendly แล้ว friendly อยู่ซ้ายรถอยู่ซ้ายรถเราข้างซ้ายโทนายอ่ะเป๊ะเลย
ให้ผมขึ้นใช่ไหม
ไม่
จากพาด้าทรีถึง all unit ข้าศึกอยู่ทางทิศ north west bearing 348เคลื่อนที่เข้าไปในแนวป่า moving west
มีปัญหาหรอก
User left your channel.
เหมือนคนเดินอยู่กับที่วะ
ไม่เขากำลังเดินเข้ามาหา
ผมว่าเราต้องขึ้นไปแนวหน้าไปตั้งเป็นคนหน่อย
เออว่ะเห็นเหมือนเดิน moonwalk แล้ว เออ moonwalk คนหนึ่ง
แถมมีสายมือด้วยเยี่ยม
บุกนิกวันบุกนิกวันไป regroup กับบุกนิกทูที่ถนนหลัก
มีช็อตไฟยิงมาทางเรา
สปุกในหนึ่งเศร้าแล้วแต่ว่าตรงนี้มีข้าศึกยิงมาเรื่อยๆจะให้ยิงกดก่อนเปล่าเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้
ยืนยันไม่จำเป็นไม่จำเป็นไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โทนายไปที่ถนนหลักไปทางขวาทางขวามีอาคารอยู่เลาะไป
ครับ
เอาใครวะช่างแม่ง
User entered your channel.
โอ้ขออนุญาตถอยครับ
ถอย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  รถโดนยิงรถโดนยิง
เปลี่ยน
ปิดกระจกปิดกระจก
มอต้าจากทีม
ปิดกระจกปิดกระจก
มอต้าลงใกล้เรามากเลยครับ
พอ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 
โอเค บิ๊กแบร์ หน่วยพาด้าสีเขาใส่ชาร์จผิด
ใส่ชาร์จผิด
โอเคขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
โทษโทษโทษขอโทษโทษขออภัยขออภัย
โอ้โห
ดีไม่ตกกลางหัวเรา
พ่อ
สปุตนิกทูเรียก command
กูก็ถอยเลยเต็มที่เลย ปิดกระจกด้วย
โอ้ยโอ้ย
enemy ด้านหน้าสองตัว
ไฟเวลไฟเวลโทนายขับเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งไปเลยวิ่งไปเรื่อยๆพวกนิ่งหนึ่งพบข้าศึกตามถนนกำลัง engage ข้าศึก
พี่เบอร์กระสุนไหมจะได้เหยียบให้
พอละพอละ
ข้าศึกดาว
ดาวแบก RPG ไหมเนี่ยโอเคไม่เหยียบความชัวร์
Gunner gunner ข้าศึกในเมือง engage เลย
บิ๊กแบร์จากพาด้าวันตอนนี้เราอยู่ที่แนว November 01ตรง red line เลย
รับทราบ open fire จากแนว open fire เลย
ทางขวาทางขวา ประมาณ north west บ้านสีแดงเคลื่อนที่บนถนนไปทางซ้าย
แป้งแป้งแป้ง
เฮ้ย เฮ้ย BMP มา BMP มา เห็นไหม จากสตาร์ลี่วิ่งมาแล้ว ยิงมาแล้ว
IFV เปลี่ยน IFV ยิงเข้ามา
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ทางทิศของ mortar เปลี่ยนไม่ทราบทิศทางที่แน่ชัด
เอาชิบหาย ชิบหาย
ไอวีไอวีไอวีระวัง
นี่เข้ามาสปุกที่หนึ่งพูด รถผมบึ้มไปแล้ว โดน BMP ไอ้ BMD 1ยิงเข้ามา จากสตารี่กำลังวิ่งเข้ามาที่เมืองเรา
ประมาณ bearing 140 130 140ผมเห็นหัววิ่งไวๆอยู่ ทอกันแล้วผมยิงคุ้มกันให้
จ้า ทาง west ทาง west ทาง west โอ้ย ตัวยิงโดนยิงโดนยิงบาดเจ็บนิดหน่อยแต่ยิงมาจากแนวป่าเป็นปืนใหญ่
North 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 ระวัง north
ถึงแล้วถึงแล้วถึงรถแล้ว
เอเวนเอเวนบาดเจ็บ อันแถว
ผมว่าบาดเจ็บ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
โอ๊ยโดนยิง
เสียงรถมา RPG เตรียมเลย
พร้อม
แบ็คมา
ยิง
เคแบ็กบาร์
User in your channel timed out.
เอ้า ขึ้นฟ้า